จ้ะจากที่ไปเก็บผลไม้มาแล้วนะจ๊ะ หวายนะคะหวายหอมนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้ว เก็บมาแล้วแล้วกะนี่จ้ะ ได้มาได้มาหลายอยู่จ้ะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้แกะนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ไปถ่ากินเล่นจ้ะ แต่ว่าอันนี้ก็พินจะเอามาปั่นน้ำผลไม้นะคะไว้ถ่าดีท๊อกนะคะ ดีท๊อกตอนตอนเช้าจ้ะ อันนี้ก็ล้างแล้วนะคะ เตรียมเตรียมที่จะปั่น เตรียมที่จะปั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยจ้ะ ไปดูการปั่นนะคะพอตักใส่แล้วนะคะเขาเอาน้ำใส่เลยนะคะ ทุกคน เอาน้ำใส่เท่ากับใบ นะคะเอาน้ำใส่ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ปั่นไปเลยจ้ะทุกคน ค่ะพอปั่นเสร็จแล้วนะคะเราเอามากรองนะคะ กรองเม็ดออกนะจ๊ะทุกคน กรองเม็ดออกจ้ะ อันนี้สูตรนี่นี่เอาเก็บ น้ำผลไม้เป็นเป็นดีท๊อกได้นะคะ นะคะก็เอามากรองจ้ะแบบ เดี๋ยวพินจะพามาต้มนะคะ เอามาพามามาต้มนะคะพัชไรนะจ๊ะเอามาต้มแล้วก็จะเอามา ให้ไหนทุกคนเบิ่งว่าเออมันเป็นจังได มันได้ผลนะคะ ถ้าเกิดดื่มแล้วนะคะ ถ้าเกิดผู้ใดมีผลไม้นะคะ ผลไม้อยู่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 บ้านนะคะก็เอามาเฮ็ดแบบนี้ได้นะคะ แบบถ่ายท้องได้ดีเลยจ้ะ ตอนเช้านะคะถ่ายท้องได้ดีมากๆเลย อันนี้พินก็อยากเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคน ได้เบิ่งนะคะ ค่ะจากที่เราปั่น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 แล้วก็กรอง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 แล้วนะคะเราก็เอามาต้มนะคะ เอามาต้มนะคะ ต้มครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะใส่ อาจจะใส่ไฟ แรงเลยนะคะ แล้วบัดทีนี้เราก็ผ่อนนะคะพอได้ที่แล้วเราก็ผ่อนนะคะ เพราะว่าหยัง เดี๋ยวมันจะทะลุจ้ะ เดี๋ยวมันจะพลุนะคะ ถ้าเกิดมันเดือดหลายมันจะพลุจ้ะ นะคะพอเราต้มได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะก็จะกรอง ตักเอาอันนี้มันออกค่ะ ตักเอาฟองนะคะ นะคะตักเอาฟองออกนะคะทุกคน นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรกันเลยจ้ะ นางเอกของเรา นะคะ ตักออกเลยนะจ๊ะฟองนะจ๊ะทุกคน ค่ะ ฟองเยอะเลยค่ะ เราก็จะมากรองเอาน้ำอีก นะคะ ไม่ต้องมาเสียดายนะคะ ตักออกเลยจ้ะ ว่าเดี๋ยวห้อย กรอกใส่กรอกใส่ขวดเดี๋ยวมันใจบ่นี่ บ่เป็นฟองบ่น่ากินนะจ๊ะบ่น่าดื่มนะคะ ทุกคนสามารถไปทำตามได้นะคะทุกคน เป็นดีท๊อกอย่างดีเลยจ้ะ ดีท๊อกพุงนะจ๊ะ ตื่นขึ้นมาพุงจะได้ยุบนะจ๊ะ ถ่ายท้องดีจ้ะ ลองดูค่ะ เป็นไงคะ เฮาก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยวอีกรอบนะคะ ถ้าเกิดมันมีฟองเฮาก็ตักออกอีกนะคะ ครั้งที่สามเราค่อยจะมาใส่ให้นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวเป็นตักฟองออกอีกสักหน่อยกัน หม้อใหญ่แล้วจะได้หม้อใหญ่เลยค่ะ แต่กินหมดบ่คะเนี่ยค่ะ ดื่มหมดบ่คะเนี่ยค่ะ มันก็จะได้อยู่ มันจะอยู่นานนะคะ เนี่ยถ้าเกิดเราเอามาต้มนะคะ แล้วนางเอกของเราคืออะไร รู้ไหมจ๊ะ สูตรนี้ไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะทุกคน ไม่มีน้ำตาลเลยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือนางเอกของเฮานะคะ เนี่ยค่ะ นางเอกของเราเป็นน้ำผึ้งนะจ๊ะ ใส่ไปเลยนะคะทุกคน ใส่ไปเลยนะจ๊ะ สำหรับหม้อใหญ่หม้อนี่เนี่ยเพิ่นใส่ห้าร้อยกรัมนะคะ น้ำไอ ห้าร้อย ไม่ใช่ห้าร้อยกรัมสิห้าร้อยมิลลิมิลลิลิตรนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยจ้ะ บ่ต้องเสียดายนะคะ น้ำผึ้งเฮา เฮาใส่น้ำผึ้งเข้าไปแล้วจ้ะ แล้วก็เคี่ยวเลยนะคะ แล้วมันจะหวานแบบว่าบ่ได้หวานอันนี้นะจ๊ะ มันหวานหอมนะคะ หวานหอมน้ำผึ้งนำค่ะ ทั้งหอมน้ำผึ้ง ทั้งหอมไวน์เลยจ้ะทุกคน อันนี้ไปซื้อพินไปซื้อมาได้ ได้ขวดหน่อยนะคะ มื้อนี้ร้านค้าปิดจ้ะ ร้านปิดก็เลยได้ไปซื้อ ไอ้ปั๊มน้ำมันแหม อาจจะแพงหน่อยนะจ๊ะเนาะ แต่ก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ มื้อวานลืมซื้อมาแหม มื้อวานน่ะ ลืมซื้อน้ำผึ้งมาแหม ก็เลยได้ไปซื้อ เอกตราต่างหาก ค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปเลยนะจ๊ะ ใส่ไปเลยนะคะ นี่ก็ขวดที่สองนะจ๊ะ อันนี้ขวดที่สองนะ นี่ค่ะ เห็นไหมจ๊ะทุกคน น้ำผึ้งนะจ๊ะ ใส่ไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเคี่ยวต่อไปสักพักนึงนะจ๊ะ เราจะได้มากรองกัน กรองใส่ขวดกันจ้ะ พินเฮ็ดไปแล้วนะรอบนึงนะ ก็แจกหมู่ไปผู้ละขวดนะ แจกหมู่ไปผู้ละขวดสี่ขวด ได้ผลตอบรับมาว่าอร่อยจ้ะอยากให้เฮ็ดอีกว่าซั่นว่า ก็เลยว่าสิเฮ็ด อีกจ้ะเพราะว่ามันมีไวน์เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาชิมกันเลยจ้ะได้รสไป อืมอร่อย นี่นะคะ ไวน์เนี่ยนะคะถ้าเกิดเราต้มร้อนๆอยู่เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราต้มร้อนๆถ้าเกิดเราชิมอยู่เนี่ยมันจะมันจะเปรี้ยวนะจ๊ะทุกคน ต้องระวังนะคะเวลาใส่น้ำตาลเวลาใส่นี่นะแต่พอมันเย็นแล้วจ้ะพอมันอยู่ตัวคลายตัวแล้วนี่จ้ะพอพอมันเย็นถ้าเราใส่ตู้เย็นแล้วเสร็จมันจะหวานพอดีเลยจ้ะ ทุกคนอย่าไปคิดว่าเออมันคือเปรี้ยวแท้ว่าจั่งซี้จ้ะใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลหรือว่าใส่ไอ้น้ำผึ้งจั่งซี้จ้ะ มันก็จะบ่บ่แซ่บนะจ๊ะเนาะตอนนี้ตอนนี้มันออกรสเปรี้ยวอมหวานแต่ถ้าเกิดมันมันเย็นแล้วเนี่ยนะ มันก็มันก็จะหวานหวานหอมจ้ะ รสเปรี้ยวเนี่ยมันก็จะมีนิดนึงค่ะ บางคนแบบว่าอุ้ยบ่หวานใส่น้ำผึ้งอีกใส่น้ำผึ้งอีก แต่ว่าสูตรพินบ่บ่บ่ใส่น้ำตาลนะคะใส่น้ำผึ้งจ้ะ ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งนะ ผู้ใดมีไวน์หลายๆนะจ๊ะ ดัดแปลงสูตรไปจ้ะผู้ใดก็เฮ็ดแยมก็ได้เฮ็ดแยมก็ได้เฮ็ดน้ำผลไม้อิหยัง เฮ็ดผลไม้ตากแห้งจั่งซี้จ้ะก็ได้เนาะเขาเรียกอิหยังเฮ็ดได้คือจั่งไอ้กวนน่ะแหม อันนี้ก็เป็นไวน์กวนก็ได้เดะถ้าเกิดจะไอ้นี่ บางคนก็ไปเฮ็ดไวน์กวนเนาะ ไวน์ตากแห้งน่ะแหมคือจั่งมะม่วงกวนน่ะแหม
ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ้าทุกคน ติดตามกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ